ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณนิติพงษ์หอนาค ได้มีการโพสต์ข้อความ วันนี้วันเกิดท็อปนิวส์2ขวบย่าง3ขวบ ขอให้โตไวแข็งแรงโตขึ้นไปเนี่ยได้เป็นทีวีดิจิทัล สื่อใจถึงพึ่งได้ท็อปนิวส์นะฮะ
ค่ะ
ในขอบพระคุณพี่ดีนิติพงษ์หอนาคนะฮะ
ขอบพระคุณพี่ดีด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้คุณฉัตรชัยผู้โคกหวายนะฮะ ได้ประกาศในโอกาสครบรอบ2ปีก้าวสู่ปีที่3ของการก่อตั้งท็อปนิวส์นะฮะโดยบางช่วงบางตอนเนี่ย
วันนี้เอง
ได้พูดถึง
บอกว่า
การทำหน้าที่ของท็อปนิวส์นะฮะ
เดินหน้ามา
คนอาจจะมองว่า
นะครับถามว่า
นะท็อปนิวส์เนี่ย
คาด
เป็นสื่อเลือกข้างบ้างนะฮะ
อะไรมาใน2 ปี
คุณฉัตรชัยเนี่ยว่ายังไงฮะเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอน
เนี่ยนะครับผมเรียนว่า ความคาดหมายของเราเนี่ยนะครับผมแยกเป็น2ส่วน
ครับ อ่าฮะ
นะครับ คือ1ความคาดหมายในเชิงอุดมการณ์
อืม
ผมคิดว่าวันนี้เองเนี่ยนะฮะในการขยับขยายของพวกพี่ๆของผม
ครับ
ของอีกหลายๆคนเนี่ยนะครับในการตัดสินใจมาร่วมกันทำเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ความคาดหมายในเรื่องของอุดมการณ์เนี่ยอันนี้แน่นอนชัดเจนว่า ผมให้เกิน 100%
อ่าฮะ
นะฮะเพราะทุกคนเดินหน้า
ครับ
ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะฮะนำเสนอข่าวสาร ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สาระสำคัญของการนำเสนอข่าวสารเนี่ยซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นสถานีข่าวที่ร้อนแรง
ใช่ แต่เพราะคำว่าอุดมการณ์นี่แหละเราเรียกสิ่งนี้ว่าอุดมการณ์
ครับ
แต่จะมีคนบางกลุ่มเรียกสิ่งนี้ว่าเราเป็นสื่อเลือกข้าง
ซึ่งผมเรียนว่า เรื่องนี้เองเนี่ยนะฮะมันถูกหยิบยก
อืม
นะ เราถูกขีดเส้นแต่ผมเรียนนะฮะผมเชื่อว่าพี่ๆและตัวผมเองและคนอื่นๆที่อยู่ในองค์กรนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่กลัวเรื่องการขีดเส้น
อ่าฮะ
ผมเรียนว่าสิ่งที่เราทำผมยืนยันนะครับว่า ไอ้สิ่งที่เราบอกว่าเราเลือกข้างเนี่ยนะฮะ
อืม
เราไม่เคยนำเสนอ ข้อมูลที่เป็นเท็จ กับท่านผู้ชม
อืม
นะฮะแต่สิ่งที่พวกเราทำพี่ๆทำนะฮะในการนำเสนอเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชม คือเราทำคือการนำเสนอข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
อืม
แล้วเรากล้าที่จะฟันธงว่า ไอ้นี่ผิด ไอ้นี่ถูก คืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราแตกต่างกับสื่ออื่นๆเราจะไม่นำเสนอข่าวแบบเพื่อทราบในกอไก่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะฮะ
อืม อืม
ทั้งที่เรารู้ว่าไอ้กอไก่เนี่ย มันเป็นคนไม่ดีนึกออกไหมฮะ
ใช่ ใช่เออ
เราก็จะมีมุมว่าเฮ้ยด้านหนึ่งเนี่ยมันมีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นนะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยกอไก่มันเคยทำเรื่องแบบนี้มานะกอไก่มันทำแบบนี้เนี่ยเพื่อหวังผลแบบนี้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเราในแง่ของอุดมการณ์ซึ่งผมเรียนว่า
อืม
ความคาดหวังในเชิงอุดมการณ์ใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่า พวกเราเนี่ยได้รับการตอบรับเกิน 100% ในเชิงอุดมการณ์ในหลาย ๆ เรื่องที่เราทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยนะฮะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเรื่องอะไรต่าง ๆ นานาที่เรานำเสนอต่อสังคมเรื่องทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมหรือเรื่องอาชญากรรม ผมเชื่อว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยในแง่อุดมการณ์เนี่ยเราเดินไปถึง 100% แน่นอน
ครับ
ในมุมผมเนี่ยนะครับผมคิดว่า เรายืนอยู่กับความถูกต้องยืนอยู่กับข้อเท็จจริง
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ว่า ในวันที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะทุกคนผมย้ำว่าทุกคนเนี่ยเดินออกจากแพลตฟอร์ม ดิจิตอล พันธะทางใจผมเนี่ยคือการที่ผมต้อง สร้างช่องทางพา Top News เนี่ย ไปอยู่
นี่คือผู้บริหารของท็อปนิวนะฮะเมื่อวานนี้นี่ก็ เปิดเผยว่า2 ปีแล้วเดินเข้าสู่ปีที่3จะไปยังไงต่อ จุดยืนก็คือยังเหมือนเดิมนะฮะ นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงต่อสังคม แล้วก็อยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆที่เราเห็นเนี่ยแต่พันธะทางใจเนี่ยคือ ยังอยากที่จะไปที่ทีวีดิจิทัลข้อมูลข่าวสารที่ได้กระจายออกไปวงกว้างเข้าถึงได้ง่ายสำหรับพี่น้องประชาชนอีกจำนวนหนึ่งนะฮะอันนี้คือผู้บริหารของท็อปนิวเมื่อวานนี้ที่พี่ดี้นิติพงษ์อวยพรไง โตไปให้ได้เป็นทีวีดิจิทัล